สวัสดีตอนสายๆด้วยจ้าทุกคน มาดื่มกาแฟเช่นเคยจ้า ดื่มกาแฟตอนสายๆ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งจ้า ลาพักร้อน ฝนก็โปรยเปาะแปะเปาะแปะอยู่ อาจจะมีเสียงรบกวนนะด้วยจ้า กาแฟยามเช้าเช่นเคย จะวันหยุดหรือวันไม่หยุดก็ดื่มเช่นเคยจ้าทุกคน มาดื่มน้ำกันด้วยจ้า การแต่งตัวอาจจะดูบ้านๆหน่อยด้วยจ้าพี่น้อง อีแม่ชอบแบบนี้จ้า อาจจะมีเสียงดังรบกวนแน่เด้อ ในซอยกำลังปรับปรุง เทปูนเทถนนจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาดื่มน้ำกันเด้อ ชิมก่อน สุดยอด สดชื่น ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งด้วยจ้า ขอบคุณทุกการสนับสนุน มาถึงทุกวันนี้ก็เพราะทุกท่านด้วยจ้า เดี๋ยวจะเติมน้ำหน่อยหนึ่ง พออุ่นๆจ้า โอเค พออุ่นๆจ้าทุกคน แล้วก็ดื่มได้ทันทีจ้า ดื่มทุกวันเพื่อความสดชื่นจ้าทุกคน มาดื่มน้ำกันได้จ้า ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามและรับชมด้วยจ้าทุกคน ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ